เสียงอ่านหนังสือ ความหมายของการมีชีวิต Message from the Masters บทที่ 10 ตอนที่ 2 ผู้เยียวยา มีเคมีที่ลึกซึ้งยิ่งใหญ่ ให้คนเป็นหมอได้สัมผัสมากกว่าแค่ผลตรวจเลือดกับห้องแลบ หมอมากมายหลายท่านมีงานยุ่ง เครียดมาก กลัว คิดถึงตัวเองเป็นที่ตั้ง หรือไม่ก็งกเงินเสียจนหมอเหล่านั้นไม่ยอมใช้เวลารับฟังคนไข้ ไม่มีเวลาไปสุงสิงเสวนากับพ่อแม่ของคนไข้เลย เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าเศร้ามาก ทั้งกับตัวหมอและตัวคนไข้เอง คนเป็นหมอปฏิเสธตัวเองไม่ยอมพบกับความพอใจที่ได้รู้จักคนไข้แบบใจถึงใจ ก็เลยเสียโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรอีกมากจากการรู้จักกันในเชิงบำบัด พอไร้ซึ่งความรู้สึกอิ่มใจที่ได้รู้จักกันแบบใจแลกใจเสียแล้ว การปฏิบัติของหมอก็แห้งแล้งขาดชีวิตและเหมือนทำตามหน้าที่มากเกินไป แล้วหมอก็จะรู้สึกว่างานมันเร่งเหลือเกิน ทำไม่ทันอยู่ตลอดเวลา อาการหดหู่ท้อแท้หมดพลังทั้งกายใจก็จะตามมา ส่วนคนไข้เองก็จะรู้สึกว่าหมอรักษาอย่างรีบๆ และเหมือนหมอไม่ใส่ใจเขาเลย เขาจะรู้สึกว่าหมอมองเขาเหมือนเป็นโรคโรคหนึ่ง หรืออวัยวะชิ้นหนึ่ง หรือที่ร้ายกว่านั้นคือ มองเขาแล้วเห็นแต่ตัวเงิน สำหรับหมอเท่านั้นเองไม่ได้มองในฐานะเป็นเพื่อน หรือเป็นคนเหมือนกัน เกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนไข้ถูกกัดกร่อนทำลายลงเสียแล้ว คนเป็นหมอทุกคนจะได้รับผลกระทบทางใจมากเลยครับ หากพวกเขาใช้เวลาสักนิดรับฟังและเรียนรู้จากคนไข้ มีคุณหมอหลายท่านเลยที่เล่าให้ผมฟังว่าเจอกรณีที่ไม่ธรรมดา กรณีที่เข้าสัมผัสใจพวกเขาอย่างที่โรงเรียนแพทย์ไม่เคยสอนมา ศัลยแพทย์ตกแต่งชื่อดังในไมอามี่ท่านหนึ่งเล่าเรื่องที่น่าฟังที่สุดให้ผมฟัง ขนาดเรื่องที่เกิดขึ้นมาหลายเดือนแล้ว แต่สีหน้าของคุณหมอยามเล่าเรื่องยังฉายแววความอัศจรรย์ใจไม่รู้หาย คนไข้รายหนึ่งของคุณหมอประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์คว่ำ เธอบาดเจ็บที่ศีรษะขั้นร้ายแรง เสียโฉม และยังบาดเจ็บภายในอีก แม้กำลังจะได้เข้าผ่าตัดด่วน แต่คนไข้มีวี่แววจะรอดชีวิตได้ยากนัก ขณะที่กำลังบอกพ่อแม่ของคนไข้ให้เตรียมทำใจรับกับผลที่อาจจะเลวร้ายที่สุดอยู่นั้น คนไข้ก็ลอยออกจากร่าง มีหมายเหตุจากข้อความนี้นะคะ การที่เรายังไม่ตายแต่วิญญาณลอยออกจากนอกร่าง เรียกว่าประสบการณ์ out of body experience แม้หมอกับญาติของคนไข้จะประชุมกันอยู่ในห้องหนึ่งของโรงพยาบาล ห่างจากห้องของคณะแพทย์กำลังผ่าตัดร่างที่บาดเจ็บของเธออยู่ เธอกลับได้เห็นพวกเขาและได้ยินการพูดคุยกันนั้นทั้งหมด ได้เห็นพ่อแม่ของเธอโศกเศร้าเสียใจและสิ้นหวัง แล้วเธอมองมาจากภายกายละเอียดของเธอ หนูยังไม่ตาย เธอตะโกนบอก แต่ไม่เห็นมีใครได้ยิน ด้วยความโมโหที่ตะโกนแล้วไม่มีใครได้ยิน แถมหมอยังบอกพ่อกับแม่อีกว่าเธอตายแน่ เธอก็เลยลอยกลับเข้าร่าง ด้วยฝีมือการรักษาที่ยอดเยี่ยม ประกอบกับพลังใจที่จะมีชีวิตสืบต่อไปให้จงได้ เธอจึงเป็นคนไข้กรณีที่หมอมักจะเรียกว่า หายโดยปาฏิหาริย์ คุณหมอพูดแล้วพูดอีกว่า บาดแผลสาหัสอย่างเธอไม่มีใครหายได้แบบเธอเลยครับ ต่อมาเธอยังพูดประโยคที่หมอคุยกับครอบครัวของเธอได้ตรงเป๊ะอีกต่างหาก เธอไม่ใช่แค่รอดตายเท่านั้น แต่ยังสามารถเร่งกระบวนการรักษาให้เร็วขึ้นได้อย่างน่าประหลาดใจ ทั้งกระดูกและเนื้อเยื่อของเธอเชื่อมต่อกันได้เร็วกว่าอัตราปกติไม่รู้กี่เท่า หญิงชราท่านหนึ่งตาบอดเพราะเบาหวาน เธอเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลันระหว่างนอนอยู่โรงพยาบาล ที่ผมเป็นผู้อำนวยการแผนกจิตเวชอยู่ เธอสิ้นสติอยู่ตอนที่ทีมปั๊มหัวใจระดมช่วยให้เธอฟื้น เธอเล่าให้ฟังภายหลังว่า เธอลอยออกจากร่างไปยืนอยู่ที่หน้าต่าง เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่าหมอฉีดยาเข้าเส้นเธอ เธอเห็นหมดโดยไม่เจ็บไม่ปวดเลยว่าหมอปั๊มอกต่อท่อหายใจ เอาอากาศเข้าปอดเธออย่างไร ระหว่างช่วยปั๊มหัวใจวุ่นวายอยู่นั้น ปากกาของหมอคนหนึ่งก็หล่นจากกระเป๋าตกกลิ้งลงหยุดอยู่ใกล้หน้าต่างที่วิญญาณหลุดออกจากร่างของเธอยืนอยู่ด้วย คุณหมอเดินออกมาหยิบปากกาใส่กระเป๋าตามเดิม แล้วก็ไปช่วยกันพยายามทำให้เธอฟื้นต่อ พวกเขาทำได้จริงๆ 2-3 วันให้หลัง เธอเล่าให้หมอฟังว่าเห็นอะไรมาบ้าง เมื่อทีมปั๊มหัวใจกำลังทำงานตอนที่เธอหัวใจวาย ไม่ใช่มั้งครับ คุณหมอย้ำกับเธออย่างนุ่มนวล คุณป้าคงเกิดอาการเพ้อจากอาการสมองขาดออกซิเจนมากกว่า อาการนี้เกิดขึ้นได้ตอนหัวใจหยุดทำงานนะครับ แต่ดิฉันเห็นปากกากลิ้งลงมาที่หน้าต่างนะคะ เธอตอบหมอแล้วยังบรรยายลักษณะปากกา พร้อมกับบรรยายเหตุการณ์การปั๊มหัวใจได้ละเอียดอีก ช็อกไปเลย คนไข้ของเขาไม่ใช่แค่อยู่ในอาการโคม่าเท่านั้น แต่เธอยังตาบอดมาเป็น10 ปีแล้วด้วย เราล้วนมีหลายหนทางให้มองเห็นได้ไม่ใช่แค่ที่ตาเท่านั้น คุณหมอคนหนึ่งในโรงพยาบาลโทรเรียกผมมาดูอาการคนไข้คนหนึ่งที่ฟื้นขึ้นมาในห้องพักคนไข้หลังผ่าตัดใหญ่ ทั้งกรีดร้องทั้งตัวสั่นไปหมด ตอนผ่าตัดเธอรับการดมยาปกติทั่วไป จังหวะหายใจอยู่ภายใต้ฤทธิ์ยาสลบ และหมดสติตลอดการผ่าตัด ระหว่างกำลังผ่าตัดอยู่นั้น หมอพบว่าความดันเลือดและการเต้นของหัวใจคนไข้ผิดปกติ ระหว่างผ่าตัด เธอลอยขึ้นมาอยู่เหนือร่างของเธอขณะที่หมอกำลังผ่าตัดอยู่ คนไข้รู้ตัวเลยว่าความดันเลือดกับการเต้นของหัวใจผิดปกติแล้ว เธอจับน้ำเสียงกังวลของวิสัญญีแพทย์ได้เลย ลอยตัวไปหาเขา แล้วอ่านบันทึกที่เขาเขียนบนชาร์ตคนไข้ พอฟื้นขึ้นมาในห้องพักฟื้น เธอก็กลัวจนตัวสั่น เพราะเพิ่งเจอเรื่องไม่น่าเกิดขึ้นได้มาหมาดๆ เธอบอกผมได้หมดเลยว่าหมอเขียนบันทึกบนชาร์ตของเธอว่าอะไรบ้าง ระหว่างทำการผ่าตัด คนไข้สลบอยู่ในตอนผ่า และถึงแม้เธอจะฟื้นแล้วก็จริง แต่ใครจะไปมีเวลาอ่านชาร์ตตัวเองได้ทัน วิสัญญีแพทย์ได้เขียนบนชาร์ตอยู่ข้างหลังเธอห่างจากศีรษะเธอไปตั้งหลายเมตรด้วยซ้ำ แพทย์ห้องฉุกเฉินท่านหนึ่ง ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลใกล้กัน รอคิวเซ็นชื่อจากผมตั้งครึ่งชั่วโมง เพราะอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง คนไข้ของเขารายหนึ่งเกิดอาการช็อก เพราะแพ้พิษหลังจากโดนผึ้งต่อย อาการนี้เป็นปฏิกิริยาจากภูมิแพ้ที่ทำให้ถึงตายได้เลย เพราะส่งผลให้ความดันเลือดที่ลดต่ำลง ถึงแม้ทีมช่วยชีวิตที่เก่งกาจในห้องฉุกเฉินจะรีบระดมกันกู้ชีวิตเธออย่างสุดกำลัง หมอก็เชื่อว่าเธอตายแน่ คนไข้บอกเล่าให้ฟังภายหลังว่า เธอลอยตัวออกจากร่างตัวเองตั้งแต่หมอส่งเธอขึ้นรถเข็นเข้าโรงพยาบาลแล้ว เธอได้ยินคำพูดทั้งหมด และก็พูดให้ฟังได้ด้วยตอนว่าหมอถกกันว่าอะไร เสียงสั่งการ เสียงสบถ ความคาดหวังว่าเธอน่าจะรอด รวมทั้งสีหน้ากังวลของทีมงานในห้องฉุกเฉินทั้งหมดด้วย เธอเห็นหน้าพวกเขาจริงๆ เห็นเสื้อผ้าที่ใส่ ใครกำลังทำอะไร แม้ว่าเธอยังโคม่าอยู่ก็ตาม เธอคนนี้ก็เช่นกันที่หายอย่างปาฏิหาริย์ และหมอก็ยืนยันในเวลาต่อมาว่า เหตุการณ์ที่เธอเห็น คำพูดที่ได้ยิน ทั้งที่เรื่องเกิดขึ้นคนละห้องกันเลยนั้น เป็นจริงทุกประการ บทที่ 10 ตอนที่ 3 ผมเองได้ยินเรื่องกรณีคนไข้ที่ประสบกับภาวะตายแล้วฟื้น กับประสบการณ์ถอดร่างมาแล้วจากคุณหมอหลายท่าน เป็นเรื่องที่ผมไม่สามารถอธิบายให้คำตอบได้ด้วยวิชาแพทย์หรือจิตวิทยา คุณหมอเหล่านี้ล้วนแต่มีความรู้เยี่ยม มีเหตุมีผล และเป็นหมอที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนต่างเรียนหมอมาจากคณะแพทยศาสตร์อย่างเข้มงวด และทุกคนที่พูดถึงนี้ต่างบอกผมเป็นเสียงเดียวกันอย่างไม่ต้องสงสัยอะไรอีกต่อไปแล้วว่า คนไข้ของพวกเขาแม้ว่าจะอยู่ในสภาพสลบ แต่ก็ลอยออกจากร่างและได้ยินกับเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจากที่ไกลได้ มีคำอธิบายเพิ่มเติมจากผู้แปลนะคะ ภาวะตายแล้วฟื้น คนไทยมักจะแปลตรงตัวว่าเฉียดตาย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ หมายถึงตายไปแล้วอย่างเป็นทางการ เมื่อหัวใจหยุดเต้น เป็น flatliner จนเลยระยะเวลากำหนดแล้ว แพทย์จึงประกาศว่าตายอย่างเป็นทางการ แต่กลับฟื้นขึ้นใหม่ คนพบภาวะตายแล้วฟื้นนี้ มักจะเข้าอุโมงค์แล้วถูกบอกให้กลับออกมา เพราะยังไม่ถึงเวลา ซึ่งเป็นคนละอย่างกับประสบการณ์ out of body experience หมายถึงประสบการณ์ถอดร่าง คือจะเหมือนกับคนไข้ในบทนี้ที่เข้าโคม่าหรือสลบแล้วถอดร่าง ยังไม่ถือว่าตาย จากผู้แปลนะคะ ผมไม่ปักใจเชื่อว่าเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นน้อยรายอีกต่อไปแล้ว คนไข้ส่วนใหญ่ไม่กล้าบอกหมอ เพราะกลัวหมอจะสันนิษฐานเอาว่า คนไข้เกิดเพ้อไปเอง หรือคิดว่าพวกเขาเพี้ยน เขาบ้าไปแล้วหรือเปล่า ทำไมเขาต้องเสี่ยงกับการเสียชื่อด้วยเล่า แล้วทำไมคนเป็นหมอต้องมาเสี่ยงรับรู้ประสบการณ์อย่างนี้ด้วยล่ะ จิตแพทย์ตั้งมากมายไม่กล้าบอกประสบการณ์การย้อนอดีตที่เกิดกับตัวเองให้สาธารณชนรู้ ผมได้รับทั้งโทรศัพท์ ทั้งจดหมายนับร้อยฉบับหรือถึงพันจากทั้งนักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ นักสะกดจิตบำบัด พยาบาลประจำคลินิก และนักบำบัดอีกมากราย บอกผมว่าได้ทำการย้อนจิตสู่อดีตชาติ ในห้องทำงานส่วนตัว หรือแอบทำโดยไม่บอกให้เพื่อนร่วมงานรู้ เข้าไปสู่อดีตชาติ หรือย้อนกลับไปสู่อดีต 5-10 หรือบางครั้งก็ 20 ปี นี่ไงครับ เป็นกรณีที่มีแล้วเป็นพันราย เป็นแหล่งข้อมูลที่เก็บรายละเอียดอันมีค่าของทั้งเรื่องราว สถิติ ข้อเท็จจริงเอาไว้ครบ นี่ไงครับ ข้อมูลทางการแพทย์ที่หลายเรื่องยืนยันได้ว่าเกิดจริง จะเอาข้อพิสูจน์อีกหรือครับ ได้ จดหมายหลายฉบับบรรยายเหตุการณ์ระลึกชาติของคนไข้ที่ระลึกได้ทั้งชื่อตัวเอง วันที่และรายละเอียดของชาติที่แล้วในเมืองอื่น ประเทศอื่น กระทั่งทวีปละเอียดครบ คนไข้บางรายค้นจนเจอชื่อเก่าของตัวเองได้ ในกรณีนี้จากผู้แปลมีหมายเหตุเพิ่มนะคะ กรณีคนไข้ที่จำชื่อในอดีตได้แล้วค้นจนเจอ มีกรณีที่โด่งดังมากมาย และที่ดังที่สุดจนเอามาดัดแปลงเป็นหนังทาง Cinemax สร้างเมื่อปี 2000 เจนซี่มัวร์แสดงเรื่อง Yesterday Children คือเรื่องของเด็กหญิงอเมริกันที่ฝันถึงบ้านในไอซ์แลนด์ จนต้องไปหานักระลึกชาติบำบัด จนรู้ชื่อตัวเอง รู้สถานที่ที่ไอซ์แลนด์ รู้ว่าตัวเองตายตอนคลอดลูก ทิ้งลูกคนอื่นๆ ให้สู้ชีวิตอย่างไม่รู้เหนือรู้ใต้ เธอจะไปตะลุยตามหาจนได้เจอลูกๆในไอซ์แลนด์ ซึ่งอายุแก่เฒ่ากันหมดแล้ว ทอล์กโชว์สัมภาษณ์ มีหนังสือตีพิมพ์เรื่องกันอย่างล้นหลามจากผู้แปลค่ะ การเสี่ยงให้สาธารณชนรับรู้นั้นเป็นเรื่องใหญ่มากเลยครับ หมอก็กลัวเสียชื่อที่อุตส่าห์สร้างสมมา กลัวเสียอาชีพ เสียครอบครัวที่ต้องพลอยเสียความมั่นคงตามไปด้วย แม้แต่สังคมที่รู้จักคบหากันอยู่ จะเสียหายกันไปหมด ผมเข้าใจความกลัวแบบนี้ดี เพราะผมเองใช้เวลาอยู่ตั้งเป็นปีๆ กว่าผมจะรวบรวมความกล้าตีพิมพ์สิ่งที่ผมค้นพบได้ ทว่าก็เพราะความเป็นแพทย์ ที่ทุกคนเชื่อถือเครดิตนี่แหละครับ พวกเขาจึงมีโอกาสที่จะช่วยเสริมกำลังให้กับสัจจะความจริงอย่างนี้ให้แข็งแกร่งได้ ด้วยการก้าวออกมาข้างหน้า บอกว่าพวกเขาค้นพบอะไร ด้วยความกล้าก้าวนี่แหละ ที่คุณหมอจะช่วยคนได้อีกเป็นล้านล้าน และเป็นการช่วยตนเองในอีกทางด้วย การแบ่งปันความจริงให้รู้กันทั่วๆ ไม่ว่าจะเรื่องประสบการณ์ถอดร่าง ตายแล้วฟื้น หรือเรื่องแปลกไม่น่าเชื่อทั้งหลาย เรื่องการรักษาคนให้หายได้โดยปาฏิหาริย์ ตัวอย่างความทรงจำและการบำบัดแบบระลึกชาติ ซึ่งทรงความสำคัญเท่าเทียมกับการแบ่งปันข้อมูลความรู้เรื่องการค้นคว้าวิจัยการแพทย์แผนโบราณ ยิ่งเรารู้มากเท่าไหร่ ยิ่งช่วยเหลือคนได้มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นการที่ได้เรียนรู้ความจริงประดานี้ ผ่านคนไข้และผ่านประสบการณ์ที่ตัวเองพบมา คนเป็นหมอจะรู้สึกว่ามีความสุขขึ้น รู้สึกพอใจ เต็มอิ่มกว่าเมื่อก่อน ทั้งในเรื่องส่วนตัวและในอาชีพของตัวเอง ผมรู้ เพราะผมก็ผ่านมาแล้วเหมือนกันครับ เรื่องจากปากของแพทย์จะเกี่ยวกับประสบการณ์ตายแล้วฟื้น และประสบการณ์ถอดร่าง น้อยคนนักที่จะย้อนไปเจออดีตชาติ ซึ่งก็มีเหตุผลเพราะว่าหมอกำลังรักษาผู้ป่วยหนักอยู่นั่นเอง แต่ไม่ว่าจะเจอประสบการณ์ตายแล้วฟื้น หรือประสบการณ์ถอดร่าง หรือประสบการณ์ย้อนอดีตชาติ การเยียวยาเกิดได้จากการนี้เหมือนๆกันทั้งสิ้น คนไข้มักจะพบว่าพวกเขาเปลี่ยนชีวิตไปในทางบวก การเยียวยาทั้งทางร่างกายและอารมณ์ดีขึ้น เร็วขึ้นอย่างน่าตื่นใจ The Element Common หมายถึงธรรมชาติที่เหมือนกันกับประสบการณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือจิตรับรู้ดำรงอยู่เหนือกว่ากายเนื้อและสมองมนุษย์ จิตรับรู้ consciousness จะขยายตัวเองกว้างไกลมากในภาวะละจากร่างที่เป็นกายเนื้อ แล้วเสียงและสีใดๆจะแจ่มชัดขึ้น พอรู้ตรงนี้แล้ว จุดประสงค์ของการเดินทางแห่งดวงวิญญาณก็ชัดขึ้นทันตา คือจิตวิญญาณแท้จริงของเราปรากฏแล้ว และวินาทีที่ปรากฏนั้นเอง เราจึงจะเข้าใจว่าเราคือความดำรงอยู่อันเป็นอมตะไม่มีวันตายของปัญญาธรรม ความรักอันอนันต์ และความเมตตานั่นเอง แล้วที่กลับสวนทางกันน่าแปลกใจคือ ขณะที่จิตแยกออกจากร่าง ความผูกพันร้อยรัดระหว่างจิตกายกลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้น หรืออย่างน้อยก็ควบคุมเป็นหนึ่งเดียวกันได้มากขึ้นทบทวี การเยียวยาเกิดได้ก็เพราะจิตส่งพลังงานผ่านทางการหยั่งรู้ และเจตนาที่จะหายจากอาการ ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายที่ต้องการการซ่อมแซม เป็นร้อยๆปีมาแล้วที่วัฒนธรรมเอเชีย ทั้งจีน ญี่ปุ่น เกาหลี รู้จักพลังงานหรือ Energy กับกระแสหรือ Current แห่งการเยียวยารักษาที่ไหลเวียนผ่านทั่วร่างกายเรา คนเอเชียโบราณเหล่านั้นศึกษาพลังงานประดานี้ และยังทำแผนภูมิบอกจุดที่ให้พลังงานไหลเวียน กับจุดที่พลังงานกล้าแข็งเป็นพิเศษไว้ด้วย คนจีนเรียกพลังงานนี้ว่า ชี่ คนญี่ปุ่นเรียกว่า คิ วัฒนธรรมเอเชียนี่แหละที่สร้างผู้เชี่ยวชาญด้าน Mind Body Connection จิตกับกายสัมพันธ์กันไว้มากมาย และผมเองก็โชคดีจริงๆที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับหลายท่านมาแล้ว ผมมีโอกาสอยู่2ครั้งต่างกรรมต่างวาระในการย้อนอดีต นายแพทย์จากจีนแผ่นดินใหญ่ ทั้งสองท่านเป็นระดับปรมาจารย์ทางด้านวิชาพลังและการเยียวยา ต่อไปเป็นความคิดเห็นของผู้แปลนะคะ ศาสตร์เยียวยาคือ healing หลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมถึงใช้คำว่าเยียวยา เพราะศาสตร์ healing ใช้วิธีเยียวยาบาดแผล หรืออาการเจ็บป่วยจริงๆ ที่ช่วยซ่อมสร้างเซลล์ ฟื้นฟูระบบภายในร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้น ปลอบโยนบรรเทาอาการ ตรงข้ามกับยาแผนใหม่ที่เป็นยาปฏิชีวนะ หรือเพนิซิลลิน ที่ใช้ฆ่าเชื้อโรคหรือระงับอาการเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่น ศาสตร์เยียวยาจะแก้ไขด้วยการรับประทานตำลึงที่เย็นเพื่อดับร้อน ขณะที่ยาแผนใหม่แก้ไข้จะทำให้ง่วงเพื่อร่างกายได้พักผ่อน ซึ่งเป็นการกดประสาทให้ฝืนธรรมชาติในการทำงาน แทนที่จะช่วยซ่อมสร้างระบบลดอาการไข้จากภายในร่างกายที่มีอยู่แล้ว ให้ทำงานดีขึ้น เต็มที่ขึ้นเอง จากผู้แปลค่ะ นายแพทย์ท่านแรกเป็นกรณีที่เกิดจากคณะฟิสิกส์มหาวิทยาลัยนิวยอร์กส่งมาเพื่อศึกษา มหาวิทยาลัยขอให้ผมช่วยติดต่อประสานโครงการให้ เนื่องจากผมเป็นแพทย์ที่เมืองจีนรู้จักชื่อเสียงดี เพราะหนังสือผมเป็น best seller ที่นั่น นายแพทย์จีนท่านนั้นพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เราก็เลยต้องทำงานผ่านล่าม ด้วยความอยากรู้ว่าเทคนิคของผมจะเหมือนกับของอาจารย์ที่เขาเคยร่ำเรียนด้วยสมัยยังหนุ่มหรือไม่ เขาก็เลยขอให้ผมย้อนอดีตให้ เขาหลุดเข้าสภาวะสะกดจิต และมีประสบการณ์ความทรงจำจากอดีตชาติที่น่าสนใจมากทีเดียว หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเทคนิคของเราคล้ายกันมากเลย จริงๆแล้วเขาก็ถามผมว่าผมเคยเห็น เคยรับประสบการณ์เจอภาพอดีตชาติของเขาเหมือนกับว่าเราสองคนกำลังนั่งดูหนังเรื่องเดียวกันอย่างนี้บ้างหรือเปล่า ไม่เคยครับ ผมตอบเขาไป แต่บางครั้งผมก็เกิดสังหรณ์รู้ขึ้นมาว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ แต่ผมไม่เห็นภาพในจิตคุณหรอกครับ ว่าน่าเสียดาย เขาตอบผ่านล่าม อาจารย์ของผมเห็นแฮะ อีกตอนหนึ่ง แพทย์หญิงชาวจีนผู้เลื่องชื่อ มาเยี่ยมผมถึงไมอามี่ และสาธิตวิธีการรักษาแบบชี่กงที่ทรงพลังยิ่ง แล้วเธอก็ขอทำการย้อนอดีต ระลึกชาติเป็นการแลกวิชา ผมก็ตกลงเลย เธอเองพูดอังกฤษไม่ได้อีกเช่นกัน แต่เธอก็เดินทางย้อนเวลาไปได้พร้อมกับล่าม เธอเข้าภวังค์ได้ลึกมากๆ ชั่วไม่กี่นาที เธอก็ระลึกภาพอดีตชาติในซานฟรานซิสโก100 ปีกว่ามาแล้ว ระหว่างระลึกชาติเธอพูดภาษาอังกฤษได้คล่องเลยครับ ล่ามที่ฝึกมาอย่างมืออาชีพไม่ยอมให้พลาดแม้แต่คำเดียว เขารีบหันกลับมาหาผม แล้วเริ่มแปลกลับเป็นภาษาจีนทันที ผมจ้องเขาอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็บอกว่าไม่ต้องแปลก็ได้ครับ สีหน้าช็อกตะลึงของเขาบอกเลยว่าเขาเข้าใจแล้ว เพราะเขารู้ดีว่าเธอพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลยแม้แต่คำเดียว ก็ขอจบสำหรับคลิปนี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมิน คุณ udomkiet มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ สวัสดีค่ะ